こんにちはこんばんは สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินทั่วมั่วร้านเด็ดนะครับ เปิดรายการมาญี่ปุ่นขนาดนี้นะครับ ภาษาก็ญี่ปุ่นขนาดนี้ แน่นอนครับ ร้านเด็ดวันนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับ นอกจากร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการไทม์สแควร์นะครับผมอยู่ตรงข้ามตลาดหนองบัวนะครับ วันนี้นะฮะนัดเพื่อนนะฮะมาร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับพอดีเพื่อนนานๆจะกลับบ้านมาทีนึงนะครับผมร้านเด็ดรับแขกวันนี้นะครับจะเป็นชื่อร้าน Nigiwai นะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกันเลยนะครับเราจะไปกินนี่ทั่วนะครับเราจะไปมั่วทุกร้านเด็ดครับผมไปปุ๊บปุ๊บปิ้ว ฟิงเอาละครับเรามาถึงหน้าร้านแล้วครับ Nigiwai นะครับพื้นที่จอดรถเยอะมากครับจอดรถไฟได้สบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ทำไมมาช้าจัง
ไอพอดีติดงานนิดหน่อย
อ๋อโอเคหิวไหมหิวยัง
เออ โอเคเดี๋ยวขอเมนูเลยก็ได้นะครับโอเค
อืม น้ำอะไรดีที่นี่เขามีชาเขียวนะเป็น refill ด้วย
อ่าละ
มีชาเขียวเย็น
อืม
ชาเขียวร้อนแบบหวานแล้วไม่หวานเอาอะไรดี
อืม อ่างั้นเอาแบบเย็นไม่หวานแล้วกัน
กินอะไรดี เอาเย็นไม่หวานเนาะ
อ่า มาร้อนๆน่าจะชื่นใจ
ขอชาเขียวเย็นไม่หวานสองแก้วค่ะ
เนื้อเสิร์ฟชาเขียวเย็นไม่หวานนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมครับเดี๋ยวชิมก่อนเลยแล้วกันมาร้อน
สดชื่น ชนแก้วได้ไหมมาชนชนชน
ๆผิดสีหรือเปล่าเนี่ย
น้องคะ
ครับผม
แนะนำอาหารให้หน่อยมีอะไรอร่อยอร่อยบ้าง
ครับทางร้านเราครับซูชิของเรานะครับเริ่มต้นที่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับผม
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทของเราจะมีหกแบบนะครับพิเศษกว่านั้นคือเรายังรวมเป็นเซตเดียวหกคำเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
อ๋อคือสั่งเป็นเซต
จะถูกกว่าสั่งแยกใช่ไหม
ถูกกว่าสั่งแยกอีกครับผม
อ๋อโอเค
ถูกกว่าเนาะโอเคงั้นเอามาเซตหนึ่ง
ครับผม
มีอะไรอีกคะ
ครับซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวครับ
โอ้โห
ซอสสูตรพิเศษของทางร้านเราทำเองครับผมมียี่สิบห้าเซนครับกับห้าสิบเซน
เอา
เออเรากินไม่เยอะ
ยี่ห้าเซนค่ะ
โอเค
ครับ
ครับนอกจากซี่โครงแล้วมีตัวไหนอีกครับผม
ครับผมตัวนี้พิเศษสุดๆเลยครับเป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับผมใช่ครับทำสดใหม่ทุกจานเลยครับ
มา อ๋อ
ใช้เวลาต้มนานไหมคะต่อหัวเนี่ย
ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
โอเค
เอาไหมลอง
อ่าอ่าเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลอง
เอามาหนึ่ง
รับทราบครับ
โให้แนะนำ
มีแซลมอนโรตัวไหนแนะนำบ้างคะ
โล
ครับผมครับเป็นแซลมอน skin roll ครับตัวนี้พิเศษมากๆทางร้านคิดขึ้นมาเองครับผมร้านอื่นไม่มีแน่นอนครับไส้
มีจุดเด่นยังไงคะเนี่ย
ครับผมไส้ของมันจะเป็นหนังปลาแซลมอนทอดครับใส่ซอสเอามาคลุกแล้วก็เอามาทำเป็นไส้ครับผม
ราคาก็ไม่แพง
ครับร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
งั้นเอาเอามาลองเอามาลองที่
อืมเอาอีกสักอย่างไหมอิ่มไหม
เอาอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง ซาซิมิซาบะดอง เอามาที่หนึ่งนะคะ
รับหนึ่ง รับทราบครับ
โอเค
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
ครับผม
โอเคครับ
ค่ะ เมนูเยอะมากอ่ะเลือกไม่ถูก
เนาะ ในระหว่างที่รอก็ดูบรรยากาศร้านนะครับแล้วก็
บรรยากาศดี มีเพลงฟังด้วยเบา
อืม เหมือนญี่ปุ่นมากๆเลยนะ
ๆ ใช่ถ้าเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะญี่ปุ่นเนาะ
เออ ใช่
เป็นญี่ปุ่นเลย
เออมีมีสองชั้นไอ้สองชั้นนะครับตัวนี้นะเห็นมั้ยโอ้ก็นั่นแหละภาษากลางไม่ก็ถนัดญี่ปุ่นก็ไม่ถนัดถนัดภาษาอีสาน
ถ้าพ่อภาษาอีสานว่าไง
อีพอ
แม่
อีแม
น้อง
อีหลา
เมีย
อีปอ
เอ้า ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
หยอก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 
ขออนุญาตเสิร์ฟครับ
โอเค
ซูชิเซตดีครับผม
มาแล้วอือหือ
โอ้โห น่าทานมาก อันนี้เป็น
อือหือ
ซูชิเริ่มต้นที่คำละสิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทนะครับ
นี่สิบเก้าบาททุกคำเลย
แล้วเป็นคำใหญ่ด้วยนะครับ
ดูน่ากินแบบคำใหญ่มากสิบเก้าบาทแบบว่าฟินอะ
อ่า ภาษาญี่ปุ่นเขาน่ากินเขาบอกโออิชิโซะอ่า
โอชิโซะ
โออิชิโซะ
ไอ้ที่เขาเขียนมาเนี่ยคำว่า Nigiwai รู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
อ่า ไม่รู้เพิ่งรู้อ่ะ
เพิ่งรู้
อ่ามันแปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าปอปลาคึกคัก
ปอปลาคึกคักอืม
ใช่ ความหมายของ Nigiwai
แหมดูคึกคักคึกคักยังไงไม่รู้อ่ะลอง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 
กิน กินปลาแล้วคึกคัก
เอาละครับอาหารก็มาเต็มโต๊ะแล้วนะครับ
เราจะเริ่มอะไรก่อนดี
เดี๋ยว เริ่มนี่ก่อนแล้วกัน
อ่ะ
ซูชิเนาะ
test test ที่วาซา บิเขาแรงแค่ไหน
test test นิดนึงนะครับสำหรับคนที่แบบว่า เอาอะไรดี
เราเอาไหนเอาไหนก่อน
เอาอันนี้แล้วกัน โอเค
คำใหญ่มากอะ โชยุ โชยุที่ร้านพนักงานบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะ
อ๋อก็คือเขาทำเองใช่ไหม
ใช่คิดค้นเอง ปรุงเอง วิธีการกินที่ถูกต้อง เขาต้องทำแบบไหน
อ่ะนะครับก็คือ ก็ใส่วาซาบิเนาะแปะที่ คำนะครับแล้วก็แล้วก็จิ้มเนาะ
มือสั่นทำไม
จิ้ม นิดนึงนะครับ
ระวังมันไหลนะระวังมันไหล
ไอ อืม
เป็นยังไงบ้าง ถ้ากินแบบว่า
มันขึ้นแล้วครับมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มันขึ้นแล้ว
อืม
ไหนเพิ่งลองสิ ปากฉันก็ยิ่งเล็กอยู่
ถึง ถึงเครื่องจริงๆฮะ อืม
อืม
อืม ไหวไหม ขึ้นไหมไข่มันขึ้นมาแล้วฮะไข่มันขึ้นมาเลยฮะ โอ้ยซึ้ง แหมน้ำตาซึมไปเลย เอาละครับเมนูต่อมาที่เราจะมาชิมกันนะฮะหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว
หัวปลาใหญ่มาก ดูสิ ใหญ่มากจริงๆอานันต์ลองชิมซิเป็นยังไง
อือหือ ลองลองลองอ่ะ จืด นิดนึง
นี่เป็นสูตรของทางร้านเองเลย
กินนิดนึงนะครับ อืม
เป็นยังไงบ้าง
แซลมอนอร่อยมากอืม อือหือ
น้ำ น้ำเข้มข้นมากเลยนะ อร่อย อร่อยอ่ะเอาต้องมีข้าว
อืม
ข้าวร้อนๆเนาะ ข้าวญี่ปุ่นร้อนๆ อร่อยมาก
อือหือ
เนี่ย
หวานซีอิ๊วครับ แล้วก็เนื้อปลา
หอม หวาน
สด
เนื้อแน่นมากเลยนะคะ เนื้อไม่ยุ่ยนะคะ
ใช่
ที่เคี่ยวออกมาตรงเนี้ย เนื้อแน่นๆเลยนะ
อืม แน่นอนจริงๆ
ต่อไปเป็น
ต่อมา
สกินแซลมอนโรล
อ่าก็คือ
ตัวนี้ที่เขาบอกว่ามันมีหนังปลาทอดกรอบด้วยนี่ไง มีหนังปลาทอดกรอบเป็นไส้อยู่ข้างใน
ไส้มันเนี่ยใช่ไหม อือหือแล้วก็ข้างบนก็เป็นหน้าแซลมอนเบิร์นเนาะ
แซลมอน ใช่
โอ้คำใหญ่มากครับดูเนี่ยเอาตาเลย
ใหญ่กว่าลูกกระตาอีก
ใหญ่จริงๆ Nigiwai
เห็นแล้วน้ำลายไหล ได้ความกรอบของปลาทอดกรอบ
หนังปลาครับอยู่ข้างในหอม
แล้วก็มีโรยด้วยไข่ปลาแซลมอนด้วยนะคะ
อือหือ
ไข่ปลาแซลมอนเป็นเม็ดๆเลย น่ากินมากๆ
สุดยอดครับ เอาครับ ต่อมาเมนูยังไม่หมดนะฮะเมนูเยอะมากวันนี้
ตัวนี้จะเป็นซาบะดอง
ซาบะดอง
ชิ้นคำชิ้นใหญ่
อือหือ
มีห้าชิ้น
เต็มคำมากเลยนะผมบอกตรง
อันนี้เราเรากินแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย จะได้ลิ้มรสรสชาติว่ามันออกรสชาติยังไงได้รู้
อื มอืม
โอ้ยควันออกแล้ว
อื้อหือ เนื้อซาบะนะครับ ไม่คาว แล้วก็จะมีเปรี้ยวนำนะฮะเพื่อเรียกน้ำย่อยแล้วแบบ
พุ่งพล่าน
พุ่งมาก
จะได้แบบกินได้เยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ เนื้อเขาแน่นมากนะครับ ก็คือที่เด็ดคือไม่คาว ถ้าไม่คาวมัน อืม
ถ้าไม่คาวคือทุกอย่างผ่าน
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวปี
ไอ้ชิมชิมนี่ไง
เขามีอุปกรณ์ของเขา
อ๋อละ
วางวางวาง
วางวางวาง
อ่าใส่ถุงมือค่ะใส่ถุงด้วยนะคะ
ครับฮะ
ใส่ถุงมือค่ะ
ครับครับโอเคครับ
อ่าซ้ายนี่หั่นเลย
ข้างหนึ่งก็ อ๋อ
เอาเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
อ่ะ นี่ ดูสิ ความใหญ่
อันนี้ยี่สิบห้าเซนมันจะมีสองไซส์
อือฮึ
ยี่สิบห้าเซนกับห้าสิบเซน
อืม อ้าว ใส่ถุงมือยัง
ลืมใส่ถุงปกติไม่ค่อยใส่
ไม่ค่อย ใส่บ้างนะว่ามันมันจะเปื้อนมือ
<laughs> ได้ค่ะ
นี่
อือหือเนื้อนุ่มมากค่ะ
อืม
เนื้อนุ่มมากๆเลย
ยุ่ยเลยอะ
ใช่ ซอสก็แบบว่า เป็นสูตรของทางร้านเลย
อืม
วางมือไม่ได้เลย
ตัวซอสชาซี่โครงนะครับ
ซอสอร่อยเนาะ
จะมีความเผ็ดนิดนึง อื้อหือ
เผ็ดของพริกไทยน่าจะเป็นพริกไทย
อืม
คือรูดทีเดียวแบบเข้าปากหมดเลยอะ อยากจะรูดอย่างนี้เลยรูดไม่ได้
อืม
<laughs>
<laughs> ดูมันบดหน้าตาน่ารักเชียว
ดู ที่ร้านทำเองเขาทำมาเป็นแบบว่ามีตาด้วยนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนลองไหนลอง
ไม่ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวไม่มีกลิ่นอะไรเลย หอมมันอร่อย
อืม อืม
เป็นยังไงบ้าง รวมๆแล้ว
แจ๋วมากๆ ถ้ามากินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเนาะต้องใช้ตะเกียบ การใช้ตะเกียบของทางญี่ปุ่นน่ะเขาจะมีข้อห้ามอยู่เล็กน้อยเนาะเหมือนกับว่าเราหยิบตะเกียบเนี่ยเหมือนกับ
ต้องทำยังไงไหนไหนสาธิตสาธิตอ่ะถอดถอดถุงมือก่อน
งานเสิร์ฟเกี๊ยวซ่าปีกไก่นะครับ
โอ้อันนี้
อันนี้จะเป็น service ทางอันนี้เป็น service ทางร้านครับเฉพาะ
อ้าวไม่ได้สั่งนะอ๋อ service เหรออันนี้คืออะไรคะ
จะเป็นเกี๊ยวซ่าปีกไก่ครับข้างในยัดไส้ด้วยหมูสับนะครับ
ยัดไส้หมูสับ
อ๋อหมูสับคือไส้
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
เกี๊ยวซ่านั่นแหละใช่ไหมฮะ
ไส้เกี๊ยวซ่
ใช่ครับ
อื
า
ม
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม
มามาเดี๋ยวลองเลยฮะ
น้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มมี
อ่าเดี๋ยวคุย เรื่องตะเกียบอีกนิดนึงเนาะ
ตะเกียบทำยังไงคะ
ใช่ก็คือข้อห้ามเขาเหมือนกับว่าเขา ถือแบบว่าไม่ให้ปักตะเกียบนะครับลงในแบบถ้วยข้าวอย่างเงี้ยเพราะว่า
ทุกอย่างเลยไหมมันไม่บนโต๊ะ
อืมเขาแบบว่ามันจะเหมือนธูป
อืม
อืมเวลาไอ้ปักธูปอะนะครับ
ไม่ดีใช่ไหม
ใช่เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเราคีบอาหารต่อกันอย่างเงี้ยครับตะเกียบต่อตะเกียบ
ก็คือไม่ไม่ให้ส่งต่อให้ให้วางใส่จานใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือจะวางก็คือวางใส่จานได้เลยนะครับตรงนี้อ่ะเอาละครับเดี๋ยวเรามาชิมเมนูเมนูพิเศษนะครับก็คือ นี่ปีกไก่นะครับก็คือเขาจะถอดกระดูกตรงนี้ออกนะครับอ่าตรงนี้คือไม่มีกระดูกเลยนะครับข้างในจะเป็นไส้ของอ่าเกี๊ยวซ่าเลยชึบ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  ไม่ทักหน่อยเหรอนานไป
เดี๋ยวจะจิ้มอะไรขนาดนั้นเนี่ยไหนลองชิมซิอันนี้เป็นเป็นซอสอะไร อืมค่ะ เป็นยังไง
ผมแบบเนื้อแน่นมากครับข้างใน
เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี
เคี้ยวโดนงาโอเคหอมมาก
งาหอม
คนก็หอม
อืม
หยอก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 
ฉีดน้ำหอมปะวะอืม
ตอนนี้อ่าในส่วนของซี่โครงนะครับผมก็ราคาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ
จะมี
อ่าอ๋อจะมีสองไซส์อ่า
สองแบบ สองไซส์ อันนี้ไซส์ยี่สิบห้าเซนร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อืม ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ถ้าไซส์ห้าสิบเซนสามร้อยสี่สิบเก้าบาท
อืมสำหรับตัวนี้ก็คือตัวแซลมอน skin roll นะครับก็คือจะมีมันแทรกเยอะมากก็คือถ้ามันแทรกเนี่ยก็คือจะมีโปรตีนแล้วก็โอเมก้าสามเยอะนะครับตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ส่วนหัวปลา
หัวปลาแซลมอน
อ่า
นึ่งซีอิ๊วราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับ
ซูชิซาบะดองค่ะ
ปลาดอง
ราคาร้อยสิบเก้าบาท
แล้วก็ตัวนี้ครับที่ว่าเป็นชิ้นละนะสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าเราสั่งเป็นเซตอย่างเงี้ยมีหกชิ้นนะครับแค่เก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนเมนูตัวนี้เจ็ดสิบบาท
ปีกไก่ ยัดไส้เกี๊ยวซ่า
อ่า ยัดไส้เกี๊ยวซ่านะครับข้างใน แน่นมาก
แล้วก็จะมีเครื่องดื่มอย่างอื่นจะเป็น
อืม
อาซาฮีซากุระแล้วก็จะมีเครื่องดื่มหลากหลายเป็นคราฟต์เบียร์ก็มีค่ะ
อาซาฮี ตัวเป็น คราฟต์เบียร์เนาะ ครับสำหรับเวลาเปิดนะครับช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะครับจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับถึงสี่ทุ่มสำหรับเสาร์อาทิตย์ก็ยาวตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะครับถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางมารับประทานได้ที่ร้านนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ นะคะแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Nigiwai Sushi Udonthani นะคะ
อืม
เราจะไปกินให้ทั่ว
เราจะไปมั่วทุกร้านเด็ดนะครับ